นะสวัสดีครับ พี่น้อง ป่องปาย ลุงป้าน้าอา เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆ ลูกๆหลานๆ เหลนหลนทุกคน เออ ปู่ย่าตายายนำโคตรเง่าเออไรเบิด เอา กะมื้อนี้ก็คือเก่าครับ เมนู หนูฟาร์ม หำฟุกลิกอุบลครับผม เฮ็ดกินอยู่ตลอดไผบ่ซื้อไผบ่แดก ก็บ่ว่าครับเพราะว่าเลี้ยงไว้จุดประสงค์เดียวก็ เลี้ยงไว้แดกเองครับเออบ่ซื้อก็กินเองนักเลงพอ มันก็ประมาณนี้เนาะ เออไผบ่กินก็บ่ได้ว่าเด้ อันนี้กำลังล้วนกำลังล้วน เบิ่งกรรมวิธีในการเฮ็ดกิน ว่ามันสิเป็นตาแซ่บตานัวขนาดใดก็ให้เบิ่งกันนะครับนะ คือบ่แม่นว่าเออเลี้ยงแล้วเป็นตากินบ่สกปรกสะอาดบ่ บ่ต้องถามครับผมเป็นผู้เลี้ยงแท้ๆผมเห็นอยู่กับมือทุกมื้อทุกเว็น ผมไม่พอผมเบิ่งให้ถ้ามันบ่สะอาดถ้ามันสกปรกอ่ะผมบ่ว่าเฮ็ดกินกันดอกครับ อืมผมก็คิดว่าผมผู้หนึ่งคือกันล่ะหนึ่งในตองอู
สิซื้อกินนี่หนูฟาร์มอื่น
<laughs> เฮ้ย พูดว่าเขาหูแต่ว่าอันเฟียบ เซฟนี่ มื้อนี้เซฟมันมาในมาดแรปเปอร์แน่หน่อยมื้อนี้ เป็นอะไรชิวๆแรปเปอร์เนาะ สนุกสนานกันไปล่ะเฮ็ดกินแบบ ครอบครัวแบบทีมงาน อ่าทีมงานนิวตันก็เรียกว่าครอบครัวเนาะ เดี๋ยวออกไป บ่เป็นกับเขาวนะครับมันเป็นเมนูกับแกล้มอยู่แล้ว ก็โอเคเดี๋ยวรอดูขั้นตอนต่อไปครับล้วนหนูก่อนแป๊บนึง อ่ะเนี่ยเป็นน้ำ น้ำล้างโคกเขาเอิ้นน้ำก้นโคก มันเป็นสูตรสมัยโบราณมันพาเฮ็ด
น้ำก้นคุก
อ่าสมัยโบราณมันเฮ็ดละ ล้างล้างเครื่องมันนั่นมันละหมายความว่ามันจะ มันจะนัวมันจะข้นเข้ากันเนาะ อ่ะใส่น้ำรอมัน ห่อนมันเดือด ปุดๆจักหน่อยเนาะมันจังสิดูสมจริงสมจังในบ้านนี่เออมีเอฟเฟกต์มี smoke ขึ้นมาจักหน่อย มันจะดูน่ากินขึ้นมาทีเดียวเชียว
เลย
รอดูอีกสักนิดนึง
ลืมพริกหน่วยเลยวะ
มี อ่านี่จัดลูกโดดพี่น้องเตรียมลูกโดดไว้เอามาแต่บ้านเนี่ยมาแต่สวนเลย ส่วนมากก็มาแต่สวนเบิดล่ะ มาจากฟาร์มเลยเอาเอาหาไปไปซื้อนี่แถมบักพริกแค่น้ำ ลูกโดดเลยผักพร้อม มะเขือใครจะไปใส่แถมเลยบอกเลยว่าผมบอกมาว่าท่าน ผู้ใดไปเอานะ เนี่ยมีลูกโดดพร้อม อ่ะรอดูรอใส่เนาะ ใส่ไปโดดพริกวืดบ่อยาก มาจากสวนสดๆอ่ะใส่ลงไปเรียบร้อยแล้ว ลูกโดด ใส่ไปพร้อมเลยเพราะว่ามันจะได้นุ่มมันจะได้แบบว่า ไอ้พอดีอ่อนๆยุ่มๆสดแล้วก็ยุ่ยในปากเลย อ่ะปรุงยังหน่อยเนี่ย เออของดีทุกคนหลับตานะ ช็อตเด็ดช็อต ช็อตแจ่มละ ของเสียเพิ่นนี่ฟูดแล้ว เดือดบกบก อ่ะไก่ละจังหน่อยก็ลงผักบัดนี้ปรุงอีกจังหน่อยลงผักก็โอเคแล้ว นะ ผักก็เตรียมไว้แล้ว
คันซิมแล้วคันแซ่บแล้วก็เอาเลยเด้อ
อันชิมกันแซ่บแล้วก็เอาเลยแหละ
เพราะว่าใส่เกลือตอนตำเครื่องเลย
อ๋อโอเค เชฟเพิ่นว่าจังซั่นนะ อ่ะใส่เกลือเล็กน้อย เกลือนี่เด้อเกลือเด้ออย่าไปว่า อีกรอบได้บ่แม่นเกลือเกลืออ่ะใส่จักเล็กน้อย โอเค อ่ะใส่ผักไว้แล้วทั้งสไลด์ทั้งบักเขือบักแข้ง โอ้ ครบละ บ่เป็นหยังเด้แกงนี่เพื่อกินผักไว้นำเด้จริงๆเขาก็บ่ใส่ดอกก็บ่มีสูตรให้ใส่บักเขือดอกอ่อมหยังแต่ว่า ทางนี้อยากใส่กินซื่อๆกินมันก็บ่ผิดดอก
บ่มี
แล้วแต่
บ่มีถือกบ่มีผิด
เออบ่มีผิดบ่มีสูตรตายตัวล่ะอ่อมหนูมันใส่ได้เบิด เพียงแต่ว่าอย่าขาดสไลด์คือขาดขมส่วนมากนะตามหลักขมนี่มันต้องมีแน่นิดๆล่ะ บ่ขมก็ได้หนูนี่เฮ็ดจังได๋ก็แซ่บเอาผมว่านะขอแต่ปรุงให้มันเข้ากันน่ะ
ไปหาเฮ็ดปลาแดก
เออ ฮะปลาแดกหนูบ่
อืมปลาแดกหนู
โอ้โห
เอ้า
มันก็ลำลำไป
เอ้าคิดก่อนเฮ็ดก่อนน่ะถ้าเบิ่ง
โอ้โห
ปลาแดกหนู
สร้างว่าไป
พากันไปเฮ็ดก่อนเด้อพี่น้องเด้อแล้วอายุเราเฮ็ดตามหลัง
เออ กะนี่แหละครับเป็น
เอ้า ขนาดปลาก็ยังไม่เฮ็ดได้หนูเฮ็ดปลาแดกลองเบิ่ง
โอ้ เฮ้ย
โอ้ยข่อยคือสิลุยดีกว่าว่ะ
บ่
เออ
อันนี้ก็
เนาะ
เป็นของออมหนูจากฟาร์มเนาะก็เป็นอหยังที่แบบเขาเรียกว่ามันมันอยู่ที่ คนรังสรรค์คนคิดที่จะเฮ็ดกินแหละครับผมว่าจังได๋ก็แซ่บ อย่าไปตีว่าอันนั้นอันนี้เลี้ยงในแห่งดีผมว่า มันมันแต่อยู่กับกับการเลี้ยงในการเบิ่งแรงอยู่ดูแลในในในฟาร์มเราเอง มันก็สะอาดปลอดภัยบ่ได้ไปกินตัวทีบ ผมรับประกันเพราะผมกินเองประจำถ้าบ่เชื่อไปเลื่อนเบิ่งเฟซผมได้เฟซผมเนี่ยจะลงแล้วก็ส่วนมากบ่วิดอาหารดอกส่วนมากหนูเนี่ยนำที่สุดละ หลักๆเลย ช่วงไหนบ่เฮ็ดก็คือบ่มีผู้ใดกลับบ้านหรือบ่มีบ่ได้ส่งเมนูมาเนาะ งานนี่ก็ปรุงจังซี่ล่ะก็ตามที่เห็นนี่ล่ะ
เติมปลาแดก
ใส่ปลาแดกไอ้ชูรสน้ำปลา แล้วก็ ก็ได้แต่ผู้จะปรุงหรอกแต่ว่าให้มันนัว ตามตามลิ้นตามปากเจ้าของ อ่ะนี่ก็ถือว่าจบไปคลิปสำหรับกินหนูเห็ดหนูเนาะจากฟาร์มผมเองนี่แหละ ก็อินเสิร์ตภาพไปนำเบิ่งไปนำ แล้วแต่ผู้สิเบิ่งดอกบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังผมก็ถ่ายเป็น สตอรี่ผมไว้ซื่อเก็บไว้เบิ่ง อืมพุ่นละบัดยามเบิดแฮงกินพุ่นละเอามาเปิดเบิ่งว่าครั้งหนึงกูเคยกินแล้วล่ะวะ ก็จังได๋ก็จะกินเพื่อครับผมถ่ายเป็นแนวทางถ่าย กระตุ้นต่อมอยากใครอยากก็หาเฮ็ดกินนะครับเด้อมีก็โอกาสก็ ไปหาเบิ่งฟาร์มหนูก็บ่มีแค่ฟาร์มเดียวครับ ก็โอเคก็จะประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ